ในความสัมพันธ์ไม่ใช่ทุกคนจะรู้ว่ากำลังเก็บกด จนใจเริ่มพังแบบเงียบๆ วันนี้เราจะพามา checklist 7 สัญญาณ ที่บอกว่าคุณกำลังเก็บกดความรู้สึกในความสัมพันธ์กันค่ะ 1. เราขอโทษก่อนเสมอทั้งที่ไม่ได้ผิด เพราะกลัวเขาจะไม่พอใจทั้งที่เราเองก็เสียใจ 2. ค่ะเราไม่กล้าแสดงความไม่พอใจ เพราะกลัวเขาจะรำคาญ เลยเก็บไว้จนเป็นความน้อยใจแบบเงียบๆ 3. เราไม่เคยคุยเต็มที่ เพราะเหมือนพูดไปก็ไม่มีใครฟัง หรือรีบคุยรีบหยุดเพราะกลัวว่าเขาจะเบื่อ 4. เรารู้สึกผิดที่ขอพื้นที่ให้ตัวเราเองเพราะรู้สึกเหมือนเราเห็นแก่ตัว 5. เราไม่เคยร้องไห้ให้เขาเห็น ถึงเราจะเจ็บแค่ไหนก็ตาม 6. เราแสดงออกว่ายังสบายดี หัวเราะได้ ยิ้มได้ แม้ใจจะไม่ไหวแล้วค่ะ 7. เราเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองทั้งๆที่ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถ้าคุณมี 3 ข้อขึ้นไปอาจไม่ใช่แค่คุณเก็บกด แต่คือใจของคุณกำลังขอความเข้าใจแบบเงียบๆแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องหายตัวไป เพื่อรักษาใครอีกคนไว้ค่ะ